รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ก็เธอดูแลดูเทคทั้งวัน ก็เธอมาคอยให้ฉันยุ่งหัวทั้งสายทั้งตอนดึกไม่รู้ไม่เบื่อบ้างหรือไงไปดีดาที่ฉันนั้นลงเธอแทบตายเมื่อตอนเช้าไปเรียนสายมีคนมายืนเข้าแถวอยู่ข้างกายก็ไม่รู้เมื่อไรที่เธอมาคอยที่เธอดูแล ที่เธอมาทำให้ฉันละลาย ปากาปา ปาดีดีดาปาปา ปาปาปาดีดีดาปาปา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการ
อรุณสวัสดิ์
อรุณสวัสดิ์ยามเช้าหวานหวานจารุดาค่ะ
ครับ ผมโดมาตินครับ
วันนี้ดิฉันอยู่ที่ไหนคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่วัดราชสัทธาธรรมหรือวัดบางชันครับคุณ
อ๋อ มีชื่อเสียงมากมาย
ที่นี่เป็นวัดใหญ่
นะคะ
มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้มาเขาเรียกว่าสักการะบูชาเยอะเลยครับ
ตอนนี้ไม่ใช่ดิฉันจะต้องพาทุกท่านไปนะคะ ตอนนี้นะคะ พิธีกรรับเชิญเราคือเกสรับเชิญเราคุณโดมาตินจะพาดิฉันอะ ไปดูนะคะ ไปชมนะคะ
ครับ
ไปทำบุญ วันนี้มาวัด ไปตลาดไปทานอาหารเหมือนเดิมเลยเลยใช่ไหม
ใช่อิ่มอกอิ่มใจอิ่มท้อง
แต่ว่า แต่ว่าเราไม่เหมือนเดิมตรงไหนรู้ป่ะ จะมีแต่ละที่เด็ดๆทางนั้น
อ่า
อ่า
อย่างนั้นต้องติดตามชมกันครับ
เดี๋ยวเราไปกันนะคะว่าข้างในจะมีอะไรบ้างแล้วก็สถานที่ต่อไปจะเป็นอย่างไรเนาะคุณโดมเนาะเชิญค่ะ
ได้ครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการอรุณสวัสดิ์ยามเช้านะคะ วันนี้ดิฉันอยู่ที่วัดบางชันนะคะ พร้อมด้วยคุณโดมาตินแล้วก็ มีวิทยากรพิเศษของเรานะคะ ที่จะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับวัดบางชันค่ะสวัสดีค่ะ พี่เอ็มเกรียงไกรค่ะ ท่านผู้ชมคะ ตอนนี้นะคะ ดิฉันอยากจะทราบรายละเอียดจริงๆนะคะ เพราะมีวิทยากรมานั่งอยู่ตรงนี้แล้วใช่ไหมคุณโดม
ใช่ครับ
เราจะได้รับข้อมูลรายละเอียดว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะพี่แฮมคะอยากรู้เกี่ยวกับประวัติวัดบางชันหน่อยค่ะ
ใช่ อ่าสำหรับวัดบางชันนะครับ
ค่ะ
ชื่อเต็มๆเนี่ยวัดราชสัทธาธรรม
ค่ะ
ชื่อบางชันเนี่ยเป็นชื่อดั้งเดิม
ค่ะ
คนพื้นที่คนแถบๆนี้ก็จะเรียกสั้นๆว่าวัดบางชัน
ค่ะ
ส่วนใหญ่คนทั่วไปก็เรียกคำสั้นนี่แหละวัดบางชัน
ค่ะ
ประวัติความเป็นมาของวัดเนี่ยก่อตั้งตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อย สามสิบสอง นะครับร้อยกว่าปีที่แล้วครับมีการก่อร่างสร้างถาวรวัตถุ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตามตามยุคมานะครับมีขนาดพื้นที่
ค่ะ
สิบหก ไร่ ก็ไม่ได้ถือว่า
พื้นที่สิบหกไร่
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ถือว่าเป็นวัดใหญ่นะครับเป็นวัดที่อยู่บนเกาะ
ค่ะ
วัดแห่งนี้มีน้ำล้อมรอบ
อ๋อมีน้ำล้อมรอบ
ทั้งทั้งทุกด้านเลยทั้งสี่ด้านเป็นน้ำล้อมรอบ
ค่ะ
นะครับ ถาวรวัตถุที่สำคัญสำคัญก็อย่างเช่นอุโบสถหลังนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีวิหารที่ประดิษฐานพระเก่านะครับโบสถ์หลังนี้เป็นหลังที่สอง
ค่ะ อ๋อ
นะครับเป็นหลังที่สอง
ค่ะ
โบสถ์หลังแรกเนี่ยเป็นอุโบสถไม้นะครับเป็นอุโบสถไม้แล้วก็ชำรุดนะครับทรุดโทรมไปตามกาลเวลาท่านพระเดชพระคุณอดีตท่านเจ้าวาดก็สร้างหลังนี้ขึ้นแทนนะครับคือขึ้นขึ้นทับทับที่เดิมเลยล่ะนะครับครอบหลังเก่าเขาเรียกว่าเป็นการสร้างโบสถ์ครอบหลังเก่า
อืมค่ะ ค่ะ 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 ขึ้นแทน ค่ะ อ๋อค่ะ
นะครับ ก็มีถาวรวัตถุนะครับมีศาลาบำเพ็ญกุศลตามที่วัดต่างๆต้องมีนะครับก็ให้ญาติโยมได้มาได้ใช้ประโยชน์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปฏิบัติศาสนกิจนะครับ
ค่ะ
ในส่วนของวัดบางชันเนี่ย แยกเป็นสองส่วนก่อนนะครับในส่วนที่หนึ่งก็คือในส่วนของเขตพุทธวาส
ค่ะ ค่ะ
พุทธวาสก็คือในเขตของอุโบสถ
ค่ะ
ก็มีในส่วนของหนึ่งคืออุโบสถหลังนี้นะครับมีพระประธาน
ค่ะ ค่ะ
ผมแนะนำอย่างนี้หน่อยนะครับพระประธานที่เราเห็นเนี่ยบางท่านสงสัยทำไมพระพุทธรูปในอุโบสถของวัดบางชันมีสององค์ พระประธานวัดบางชันมีสององค์
ค่ะ
ก็ผมก็จะบอกว่าเพราะโบสถ์หลังนี้เป็นหลังที่สองสำหรับ องค์พระทีปังกรนะครับก็เป็นพระประธานของอุโบสถหลังเก่านะครับเมื่อมีการสร้างอุโบสถหลังใหม่ขึ้นนะครับท่านอดีตท่านเจ้าวาดก็เลยอัญเชิญนะครับขึ้นประดิษฐานเคียงคู่กัน
ค่ะ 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 อ๋อค่ะ
นะครับ องค์องค์ใหญ่ด้านบนเนี่ยนะครับเป็นพระพุทธชินราชจำลองก็เป็นที่รู้จักกันอยู่แล้วล่ะนะครับหลวงพ่อใหญ่แห่ง
ค่ะ ค่ะ
พิษณุโลกนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็ ประกอบพิธีเททองนะครับแล้วก็อัญเชิญขึ้นประดิษฐานบางคนถ้าเกิดเป็นคนที่เขาศึกษาประวัติวัดนะครับเขาจะรู้เลยว่า โบสถ์หลังนี้เป็นโบสถ์หลังที่สองเพราะว่ามีพระประธานคู่กัน
ค่ะ มีพระประธานคู่กันนะคะ
โดยผม ไปไปดูที่ไหนก็ได้นะครับไปดูที่ไหนถ้าเกิดเราไปตามวัดตามวาเนี่ยเข้าไปในอุโบสถแล้วมีพระประธานสององค์สันนิษฐานเบื้องต้นได้เลยนะครับเป็นการสร้างโบสถ์หลังที่สองขึ้นใช่
ค่ะ อันที่สองจะรู้ทันทีใช่ไหมคะ
เพราะว่าจากเมื่อถ้าถ้าเกิดเป็นอย่างเมื่ออดีตเนี่ย
ค่ะ
อุโบสถหลังแรกอาจจะคับแคบไป
ค่ะ
ญาติโยมศรัทธาเยอะขึ้นเวลาทำสังฆกรรมเวลามีกิจกรรมทางคณะสงฆ์มันคับแคบก็เลยมีความจำเป็นในการขยาย แล้วก็เพื่อความสวยงามความงดงามของ
ค่ะ
ถาวรวัตถุที่จะประดิษฐานนะครับ
ค่ะ
ภายในอุโบสถ ผม present เลยนะครับอุโบสถของวัดบางชันภายในเนี่ยนะครับจะประกอบไปด้วยภาพจิตรกรรมฝาผนัง
ค่ะ ค่ะ
แต่ผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับเรื่องราวพุทธประวัติทั้งหมดนะครับทั้งสิบสองช่องเนี่ยนะครับ บางทีพี่อาจจะสงสัยว่าทำไมมันดำๆหรือเปล่า นะฮะก็เมื่อช่วงปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อย ห้าสิบเอ็ด นะครับ ห้าสิบเอ็ด
ค่ะ
ห้าสิบสอง ก็ได้เกิดอัคคีภัยแต่ด้วยบารมีของ
อ๋อ
องค์พระประธานนะครับไฟเนี่ยไม่ติดมีแต่เขม่า
ไม่ติดที่นี่เลย
ใช่มีแต่แค่เขม่านะครับไม่ไม่บริเวณด้านหน้าไม่โต๊ะหมู่ไม้นะครับ
โอ้ อ๋อที่เราเห็น
ที่เป็นดำๆใช่เป็นคราบเขม่านะครับ
ดำๆเนี่ยนะคะ โอ้ย
ไม่มีไฟลุกไฟไม่ลุกลามนะครับเป็นแค่เขม่าควันฟุ้งอยู่ในในในโบสถ์เพราะว่าตอนที่ปิดปิดประตูหน้าต่างแล้วนะครับก็ทำให้เขม่าเนี่ยเกาะที่ภาพทั้งหมดก็ได้รับความเสียหายก็อยู่ในขั้นตอนของการบูรณะนะครับเป็นเรื่องราวพุทธประวัตินะครับตั้งแต่เสด็จ
อืม ค่ะ
ออก ผนวดนะครับก็ได้บำเพ็ญทุกขกิริยาไปสำหรับบานหน้าต่างประตูนะครับจะเห็นได้ว่าเป็นลายลงรักปิดทองนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ประตูทั้งแปดบานนะครับก็จะเป็นคารวบาลเป็นยักษ์จีน
อ๋อค่ะ
เป็นยักษ์จีนนะครับเป็นยักษ์จีนเป็นลวดลายที่ออกไปทางศิลปะ ชนจีนนะครับเพราะว่าช่างที่มา
ค่ะ
มาทำการ วาดนะครับแล้วก็ลงรักปิดทองให้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ท่านมีเชื้อสายมีความถนัดด้านจิตรกรรมของทางจีน รวมถึงบานหน้าต่างที่เป็นสัตว์สัตว์ป่าหิมพานต์นะครับสัตว์ป่าหิมพานต์หมดเลยนะครับทุกๆช่องแต่ลวดลายออกไปทางจีนนะครับเป็นดอกไม้ของจีนเป็น
อ๋อค่ะ ค่ะ
เส้นลวดลายของทางจีนนะครับ
ค่ะ
ในยุคที่สร้างโบสถ์หลังนี้เนี่ยความเข้าใจผมนะครับก็คือช่างได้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 ไปติดต่อกับช่างที่ทำ พระอารามหลวง พระอารามหลวงก็คือวัดหลวงแถบในเมืองนั่นแหละฮะก็ได้ได้ช่างชุดนี้มามามาก่อสร้างนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อุโบสถหลังนี้สร้างขึ้นตอน สองพันห้าร้อยสิบสาม
ค่ะ
นะครับก็ก็ยังถือว่าไม่นานก็เป็นเป็นโบสถ์ใหม่
ค่ะ บางท่านยังไม่เกิดเหมือนกัน
นะครับใช่ ใช่
<laughs> บางท่านก็ยังไม่เกิด
นะครับก็ ใช้ประกอบสังฆกรรม
ค่ะ
นะครับก็คือไม่ว่าจะเป็นการสวดมนต์การอุปสมบทพระนะครับพระจะสำเร็จได้ต้อง บวชในโบสถ์เท่านั้น
ค่ะ
ห้ามไปบวชตามใต้ต้นไม้นะครับก็ถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ ค่ะ
ของแต่ละวัดนะครับที่แรก
ค่ะ
ส่วนของวัดบางชัน
ค่ะ
มีอีกหนึ่งสถานที่ ที่ ต้องมาถ้าเกิดใครมาวัดบางชันนะครับจะต้องแวะไปให้ได้นั่นคือวิหาร
วิหาร
วิหารโดยปกติวิหารนะครับถ้าเกิดเป็นวัดใหญ่ๆหรือว่าวัดที่มีพระพุทธรูปเก่าๆนะครับเขาจะสร้างวิหารเนี่ยอยู่ต่อจากโบสถ์
ค่ะ ค่ะ
อยู่ในเขตพุทธาวาสต้องต้องบอกอย่างนี้ก่อนอยู่ในเขตพุทธาวาส
ค่ะ
โบสถ์เสร็จปุ๊บของวัดบางชันก็จะมีวิหารที่สร้างต่อเลยอยู่ด้านหลังอยู่อยู่ทางด้านทิศทิศทิศตะวันตก
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ
วิหารหลังนี้นะครับเป็น วิหารดั้งเดิมตั้งแต่เริ่มสร้างวัดนั่นก็คือปี
ค่ะ ค่ะ
สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า
ค่ะ
สร้างวิหารหลังนี้ขึ้นมาเสร็จนะครับก็ มีการอัญเชิญพระพุทธรูป
ค่ะ
ถือว่าเป็นพระพุทธรูปเก่า โดย พระเดชพระคุณนะครับอดีตท่านเจ้าวาดของวัดไตรมิตรวิทยาราม
ค่ะ
ท่านมารักษาการที่นี่และได้อัญเชิญพระพุทธรูปทั้งหมดสิบเจ็ดองค์ นะครับสิบเจ็ดองค์เลยเป็นพระเก่าหมดเลยนะครับพระ
สิบเจ็ดองค์ ค่ะ
เป็นศิลปะช่วง ต้นต้นกรุงรัตนโกสินทร์
สองร้อยกว่าปี
ใช่ใช่ครับโดยประมาณสองร้อยเกือบสามร้อยปีแล้ว
ใช่ไหมคะ ค่ะ
มีการลงบันทึกนะครับจดไว้ใน เขาเรียกว่าสารบบของกรมศิลป์
อ๋อ
นะครับลงเป็นถาวรถาวรวัตถุนะครับได้รับการขึ้นทะเบียนเรียบร้อย
ค่ะ
สอรุณสุดที่โครงสร้าง คุ้มค่าแน่ แค่เลือกเรา
ปอ ปลางามหมาน่ารัก เพ็ทช็อป อาบน้ำ ตัดขน ฝากเลี้ยง โรงแรมแมว ห้องแอร์ฟอกอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เริ่มต้นคืนละ สองร้อย บาท ฟรีอาหารเปียกและทรายแมว ดูแลด้วยใจ ใส่ใจทุกขั้นตอน การันตีคุณภาพความงามที่ เดอะออร่า คลินิก เผยผิวสวยใต้แสงแดดอย่างมั่น
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up.
กล้วยทอดค่ะกล้วยทอด
โอ้ยแม่ค้า
กล้วยทอดร้อนๆค่ะ
อยากกินกล้วยทอดครับขายยังไงเอ่ยอุ้ยคุณหวานหวาน
เฮ้ยคุณโดม
คุณมาเป็นแม่ค้า
อะ อลินเดี๋ยวเธอมากับพี่โดมกันเหรอ
ตกใจเหรอลูก
ตกใจ
สวัสดี
จะมากินกล้วยทอดใช่ไหม
สวัสดีพี่หวานหวานเร็ว
สวัสดีค่ะ
อืมอย่างนี้
หนูจะมากินกล้วยทอดหรือหนูจะมากินทุเรียน หนูจะมากินกล้วยทอด
หนูกล้วยทอดนะฮะ
หนูเอาเท่าไหร่ลูก
เอากล้วยทอดชุดหนึ่งค่ะ
เอากล้วยทอดชุดหนึ่ง ใช่ไหม
อืม
ก่อนที่เราจะตักกล้วยทอดหยิบกล้วยทอดคีบกล้วยทอดให้คุณโดมกับน้องอารินเรามาแนะนำเจ้าของร้านกันก่อนครับเพราะมายึดร้านเขาเรียบร้อยนะคะสวัสดีค่ะคุณลินค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณลินค่ะ คุณลินแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับผมอ่าผมชื่อรินนะครับอ่าชื่อจริงชื่อธนเดชนะครับแสวงการครับผม
ค่ะ อันอันนี้มีกล้วยอย่างเดียวใช่ไหมไม่มีมัน
มีกล้วยมีกล้วยมีมันนะครับกล้วยตากแล้วก็เผือก
อ๋อเหรอ
ใช่ครับแล้วก็มีอะไรนะเมื่อกี้
อินทผลัม
อินทผลัมใช่ครับอินทผลัมด้วย
โอ้ แล้วครับ
คุณโดมดิฉันเห็นอันนี้คืออินอินทผลัม
ครับ อินทผลัมใช่ครับ
ยังไม่เคยทานแต่เผือกมันกล้วยเคยทานหมดแล้วอินทผลัมยังไม่เคย
หรอ อยากลองไหม
เดี๋ยว
เอามาชิมสักโลหนึ่งครับ
อ๋อเหรอคะ คุณคุณลินคะเดี๋ยวดิฉันตักให้พ่อเขาชิมก่อนค่ะ
ครับผมได้เลยครับยินดีครับเชิญครับ
พูดเล่นพูดเล่นเอามาเอามา
เขาเขาบอกว่าโลนึงใช่ไหมคะ
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
จะยกถาดให้ค่ะจะยกถาดให้มางั้นเดี๋ยวฉันให้คุณโดมชิมก่อน
เดี๋ยวเรามาชิมกันเนาะ
นะคะ
ทานดูนะครับ
คุณโดมชิมอินทผลัมแต่ว่า
ครับ
อารินจะชิมอะไรนะคะ
เอาเป็นกล้วยทอดใช่ไหมคะ
หนูหนูหนูเอากล้วยใช่ไหมลูกเอ๊ะเขามีราคาใช่ไหมคะราคาเท่าไหร่คะ
มีครับอ่าราคาถุงละสามสิบบาท
อันนี้ไม่ใช่กล้วยทอดธรรมดานะครับกล้วยทอดยักษ์ยิ้ม
เรา
กล้วยทอดยักษ์ยิ้มนะครับ
ยัก ฮะ
ยักษ์ยิ้ม
ยักษ์ยิ้ม
กล้วยทอดยักษ์ยิ้มยิ้มหน่อยเร็ว
กลัวไหมลูกยักษ์ยังยิ้มเลยลูกเอ๋ย
ยิ้มหน่อยเร็วเออยักษ์ยิ้ม นู่นนู่นดูดูหันหันหน้าเล่าถุงเออน่ะยักษ์ยิ้มแม่โวยอลินบอกยักษ์ยิ้ม
อร่อยจนยักษ์ยิ้ม
อ๋อ
ครับสโลแกนครับผม
คุณลินคะ กล้วยตัวไหนคะ
<laughs> กล้วยอันนี้ครับ
อันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับกล้วยทอดอันนี้ อันนี้จะเป็นกล้วยตาก
อ่ะ ไหนชิมให้ดูสิลูก
อ่า อ่า
ชิมให้ดูสิ
ร้อนไหมร้อนใช่ไหมร้อนลองชิมดูลูก
อ่ะอลินชิมสิ หม่ำหม่ำ
อ่ามา
<laughs> ต้องเรียกว่าหม่ำหม่ำ
โอ้
โอ้
ไหนยักษ์ยิ้มสิยักษ์ยิ้ม
ไหนยักษ์ยิ้ม
ยักษ์ยิ้ม
ยักษ์ยิ้มนี่ ยักษ์ยิ้มแล้วกล้วยทอดสูตรนี้มาจากไหนคะ
คือกล้วยทอดเนี่ยนะครับเป็นสูตรของของแม่นะครับตั้งแต่ห้าสิบปีละ
ค่ะ ห้าสิบปี
ห้าสิบปีละนะครับคือแป้งเราเนี่ยเราจะทำแป้งเองนะครับเป็นสูตรเฉพาะเลยนะครับจะกรอบนอกนุ่มในกล้วยทอดของเราเนี่ยเราจะทำวันต่อวันนะครับวันต่อวันเลยอารอบเป็นรอบไปนะครับได้หมดเราก็จะทำใหม่นะครับน้ำมันเราก็จะเปลี่ยนทุกวัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อินทผลัมไม่ไม่หวานมากด้วย
อร่อยใช่ไหมคุณโดม
อร่อยกรอบครับ
คุณลินคะ
ครับผม
คุณลินมีทุเรียนด้วยเหรอ
ใช่ครับมีทุเรียนด้วยนะครับ
ดิฉันแอบชิมได้ไหม
ยินดีเลยครับทานได้เลย
จากสวนใช่ไหมอืม อืมอืม
อ๋อ
ท่านผู้ชมคะ อร่อยมาก จากสวนของทางคุณลินกำทำเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับจากทางสวนของญาญ่าใช่ครับผม
อืม
ก็เรามา คือเราจะมี ในการดูแลในเรื่องของ ความสะอาดนะครับลูกค้าทานแล้วรู้สึกแบบ
ค่ะ
โอเคสบายใจในเรื่องของการรับประทาน
ตอน ตอนนี้คุณลินสวนทุเรียนมีกี่ที่
ที่เดียวครับ
ที่เดียว
ที่จันทบุรี
แล้วนอกจากจันทบุรีมีสวนทุเรียนแล้วมีอะไรอีกไหมคะธุรกิจ
ตอนนี้ตอนนี้มีมีตรงนี้ก่อน <laughs> แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ไปเดี๋ยวค่อยขยับขยับไปอาจจะมีการเปิดแฟรนไชส์ของกล้วยทอดยักษ์ยิ้ม
มีตรงนี้ก่อนใช่ไหมคะ อ๋อ กล้วยทอดยักษ์ยิ้ม
อร่อยจนยักษ์ยิ้ม
ท่านผู้ชมคะเดี๋ยวมาดูว่าน้องอรินน่ะ จะมายักยิ้มยังไงนะคะ
อร่อยมาก
คุณลินคะ
ครับผม
ตอนนี้นะคะคุณลินฝากร้านได้เลยค่ะ
โอเคครับ
แล้วก็ช่องทางการติดต่อของ กล้วยยักษ์ยิ้ม
ยักษ์ยิ้มโอเคครับ ครับผม ทางกล้วยทอดยักษ์ยิ้มนะครับขอฝากท่านผู้ชมนะครับที่ชมรายการนะครับสามารถ สั่งผ่าน Delivery ไม่ว่าจะเป็น Panda Grab Line Man Shopee นะครับโดยพิมพ์คำว่า กล้วยทอดยักษ์ยิ้ม
ขึ้นเลยใช่ไหมคะ
ขึ้นเลยครับนะครับแล้วมาชิมความอร่อยด้วยกันนะครับขอบคุณครับ
หวานหวาน
ว่าไงจ้าดมโดม
อยากอยากกินพวกอาหารแบบอินเตอร์อินเตอร์บ้างอ่ะมีบ้างไหมแนะนำบ้างสิ
อุ้ย อยากกินอินเตอร์
ใช
เมื่อกี้ไปตามมาแล้ว
่ อืม
ตอนนี้ก็อยากจะแบบอินเตอร์
ใช่คิดถึงบ้านคิดถึงบ้าน
เลิศเลิศ อ๋อเหรอคิดถึงเยอรมันโอ้โห
อืม
เพื่อนคะตรงนี้นะคะไม่ใช่มีแค่แบบว่าอาหารแบบไม่หลากหลายคือหลากหลายมากอยากทานใช่ไหมหนึ่งห้าเก้าสเต็กเฮาส์นี่ไง
เนี่ย ว้าว
มาปุ๊บยืนปั๊บยืนอยู่ตรงนี้เลย
ต้อง test แล้วอย่างนี้
อุ้ยต้องแอบดูซิว่าเขาเป็นยังไงกันบ้าง อ่ะ
อ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเดี๋ยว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 เธอมายืนทำอะไรตรงนี้ชาเบล
อันนี้ครับ
มาทำอันนี้ค่ะ
อ๋อมาทำสเต็ก กับ คุณอ้อมสุชาดานะคะ
อืม
ดิฉันแอบรู้จักเขามาด้วยเออเพราะว่าเคยมาทานเป็นร้านลับที่ไม่ลับนะคะท่านผู้ชม คุณอ้อมคะตอนนี้คุณอ้อมทำอะไรอยู่เนี่ย
สเต็กไก่ค่ะ
สเต็กไก่แล้วเราล่ะ
ค่ะ
ทำอะไร ทอดเฟรนช์ฟรายโอ้โหทำไมเก่งขนาดนี้โอ้ยคุณแม่สอนมาดี คุณอ้อมคะวิธีการที่ทำแต่ละชิ้นเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
Process ค่อนข้างใช้เอ่อเวลานิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าเราเน้นความสะอาด
ค่ะ
ดีแล้วก็คุณภาพต้องมาก่อนอันดับแรก ที่สำคัญคือที่ร้านอ่ะใช้วัตถุดิบที่ดีเช่นกันค่ะ
อ๋
พรีเมียม เหมือนกันเฟรนช์ฟรายค่ะ
คุณอ้อมคะ
ค่ะ
คุณอ้อมมีสเต็กอะไรบ้าง
เอ่อในหมวดของสเต็กนะคะ เราจะมีแต่สเต็กไก่สเต็กหมูสันคอสันนอกสเต็กเนื้อ แล้วก็ ribeye ซึ่งสเต็กเนื้อจริงๆแล้วอะค่ะทางร้านก็ใช้ ribeye เช่นกันแต่ใช้เป็นน้ำหนักเบาลงมาหน่อย
อ๋อ
ค่ะเนื่องจากว่าจะได้มีเอ่อเขาเรียกว่าเอ่อมี choice ให้ลูกค้าเลือก
ค่ะ
นะคะ ถ้าใครอยากทานที่มันกรัมน้อยๆหน่อยก็เริ่มที่สามร้อยสามสิบกรัมนะคะ ถ้าเป็นตัว ribeye อันใหญ่ น้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบกรัม ซึ่งเป็นเอ่อโคขุนด้วยค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
แสดงว่าเขาเน้นทั้งคุณภาพปริมาณความสดใหม่
ราคาคุณภาพ
อืม
ปริมาณ แต่ที่ที่ที่ฉันบอกเมื่อกี้ราคานี่คือราคาย่อมเยานะเธอเธอดูเธอดูคุณภาพแบบสุดชีวิตนะคะ คุณโดมาติน
หลักถ้าเกิดจะชิมทั้งหมดนี่คงไม่หมดแน่วันนี้ไม่ทัน
ไม่หมดใช่ไหม
<laughs> อย่างนั้นเราวันนี้ชิมอะไรดี
เมนูเรามีเยอะมากค่ะ
เราชิมสักอย่างหนึ่งซิ
อ่าได้ค่ะ เดี๋ยวเรามี
อันนี้คือ
สเต็กไก่ค่ะ เป็นอกไก่ล้วนนะคะ
สเต็กไก่อกไก่ล้วน
ค่ะ จะมีความนุ่มมาก
ค่ะ
ทางร้านนะคะ
อ๋อ จะต้องอย่างนี้ก่อนแล้วเชอเบลก็ต้องคีบมา
ค่ะ ค่ะแล้วก็เอาเกลือมาโรยนะคะ
ให้มันสะเด็ดน้ำมัน
เอาเกลือ
เกลือได้เลยค่ะ
เกลือโรย
ค่ะ
อ๋อ นี่มาแอบเรียน
เกลือโรยโรยเป็นตัว เอ็ม อะค่ะ
เกลือโรยเป็นตัวเอ็ม
อ่าโอเค
อ๋อเขามีวิธีเคล็ดลับด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ เพื่อจะให้เกลือนะคะ ได้ไปทุกส่วนของเฟรนช์ฟรายนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เขย่านิดนึงค่ะค่ะ
ค่ะ
เขย่าได้เลยค่ะ
อ๋อเขย่านะคะ
ค่ะให้เกลือไปทั่วๆนะคะ
อ๋อ
แล้วก็คีบวางตรงนี้นะคะ เพื่อความสวยงาม
เพื่อความสวยงาม คุณอ้อม
ค่ะ
รสชาติอย่างที่ทุกคนบอกว่าอร่อยมากๆ
ค่ะ
ดิฉันอยากรู้ จะมีสาขาอีกไหม
ในอนาคตนะคะ ทางทางเราเอ่อตั้งใจไว้จะมีโปรเจกต์ที่จะเอ่อเพิ่มสาขาเป็นเป็นร้านสเต็กจริงๆนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีเอ่อ indoor outdoor ก็จะเป็นแบบลักษณะมีห้องแอร์ด้วย แล้วก็นั่งชิลข้างนอกได้ด้วย
อ๋อ ก็คือจะมีแบบ indoor และ outdoor นะคะท่านผู้ชม
ถือว่าเปิดโอกาสให้กับคนที่อยากชิมสเต็กที่เขาเรียกว่าอ่า
ค่ะ ค่ะ homemade
ค่ะ
ใช่
homemade สเต็กนะคะ
อ๋อที่ทานแบบ homemade เลย
แล้วก็วัตถุดิบพรีเมียมจริงๆค่ะ
โอ้โห นี่แหละค่ะ ท่านผู้ชมคะ รายการอรุณสวัสดิ์ยามเช้าของนี้ฉันฉันจะบอกนะคะว่าแต่ละที่แต่ละจุดของทานของดีทางนั้น ไปไหนก็จะเจอแต่ของดีๆนะคะ ร้านลับๆของเราเนี่ยบางที่ไม่ลับเลยนะคะ คุณอ้อมคะ ตอนนี้คุณอ้อมจะทำอะไรให้พี่ทานนะคะ
พาสต้าซอสครีมแฮมเห็ด
นี่เราต้องผัดแบบนี้เลยใช่ไหมคะนี่คือเครื่องปรุง
ใช่ค่ะผัดก่อนนะคะค่ะใช่ผัดแต่บนเนยนะคะ มีแฮมแล้วก็เห็ดแชมปิญองค่ะ
ค่ะ คัดสรรนะคัดสรรอาหาร
ค่ะ หลังจากนี้นะคะ เริ่มลงเส้นแล้วค่ะ
คัดสรรวัตถุดิบเนาะ
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่เราลงเส้นแล้ว
ค่ะ เราลงแล้วค่ะ
ท่านผู้ชมคะ ระหว่างที่ฉันรอพาสต้านะคะ ดิฉันก็ทาน สเต็กไปด้วยค่ะ ชิมกันสดๆตรงนี้เลย
ต้องใส่
อุ้ยต้องใส่อะไรด้วยนะคะ
พาร์เมซานชีสค่ะ
อืม อ๋ออันนี้เป็นชีสเหรอคะ
ใช่ค่ะ เป็นพาร์เมซานชีสนะคะ
ต้องโรยอะไรอีกไหม
แล้วนี่ค่ะอีกนิดนึง อ่าเสร็จแล้วค่ะ
คุณผู้ชมทำวิธีแบบรสมาก
ฟินๆไปเลยค่ะ เข้มข้น
ปากจะพองไหมไหมใช่ไหมคะต้องเป่าก่อนใช่ไหม <laughs> อืม อร่อยจริงๆ
ท่านใดที่ผ่านไปผ่านมาแถวหทัยราษฎร์สามสิบเอ็ดนะคะโตเกียวพลาซ่าแวะมาทานสเต็กพรีเมียมของเราได้นะคะ ที่ร้านเน้นคุณภาพนะคะ แล้วก็แต่ราคาจับต้องได้ในราคาที่ทุกคนเซอร์ไพรส์มากๆค่ะ เพราะว่าเทียบกับวัตถุดิบแล้ว วัตถุดิบเราระดับ ห้า ดาวโรงแรมเลยนะคะ ทุกอย่างเราเน้นของดีจริงให้ลูกค้าสัมผัสจริงค่ะ ก็เลยยกร้านสเต็กมาไว้ให้ ที่หลังที่โตหน้าโตเกียวพลาซ่าให้ได้สัมผัสเลยค่ะเชิญเชิญนะคะ
ขอบุกครัวนิดนึงนะคะตอนนี้นะคะขอบพระคุณมากนะคะขอบพระคุณจริงๆนะคะขอบคุณคุณอ้อมสุชาดามากนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะน้อง
อย่าลืมนะคะท่านผู้ชมคะมาที่นี่อรุณสวัสดิ์ยามเช้ามาคุณก็ต้องมานะคะเชอเบลจะไปเปิดร้านใช่ไหมลูก
ค่ะ
อ่ะวันนี้สวัสดีพี่อ้อมสุชาดาก่อนนะคะเดี๋ยวเราไปอีกที่หนึ่งนะคะลูกขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อร่อยนี่คืออร่อยจริงๆนะจะบอกให้เราไม่ได้แกล้ง พูดกันเลยนะเพราะว่าแบบสุดยอดเชื่อไหมตอนที่ฉันทานอะไรก็ช่าง หลังกล้องดิฉันนะกลืนน้ำลายเลยล่ะ อืม
สอรุณสุดที่โครงสร้าง คุ้มค่าแน่ แค่เลือกเรา
ปอ ปลางามหมาน่ารัก เพ็ทช็อป อาบน้ำ ตัดขน ฝากเลี้ยง โรงแรมแมว ห้องแอร์ฟอกอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เริ่มต้นคืนละ สองร้อย บาท ฟรีอาหารเปียกและทรายแมว ดูแลด้วยใจ ใส่ใจทุกขั้นตอน การันตีคุณภาพความงามที่ เดอะออร่า คลินิก
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no